สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พาเบิ่งความสวยความงามจ้ะพี่น้องดอกไม้ สวยงามขนาด อุ้มบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง หน้าฮ้อนดอกไม้ก็สิเบ่งบานเนาะจ้ะ งามขนาดเลย ข้างทางเด้อจ้ะนี่ กำลังสิกลับบ้านเนาะจ้ะ พ้อดอกไม้งามๆแล้วสิเก็บภาพไปฝาก FC จ้ะพี่น้อง อากาศดีดีจ้ะ แดดดี อาทิตย์นี้แดดดีจ้ะพี่น้อง ต้นไม้ต้นไรก็เขียวชอุ่ม เบิ่งละสบายตา ไปจ้ะ ย่างตากแดดกลับบ้านพร้อมกัน ย่างนำกันเด้อจ้ะ FC ชมบรรยากาศข้างทางไปนำกันจ้ะ ภาพอาจสิสั่นแหน่เด้อจ้ะ ถือกล้องย่าง ตรงเนี้ยพี่น้อง อันนี้เป็นดอกแอปเปิลเด้อจ้ะเนี่ย ในบ้านเขาเจ้า ข้างทางจ้ะ เบิ่งจ้ะ ดอกซากุระกำลังบานสะพรั่งเต็มเลย สวยงามมากๆ เลย คลิปนี้เอาความสวยความงามมาฝาก FC เนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะ สีม่วงอ่อนๆ งามแฮงพี่น้อง เบิ่งนอกกล้องแฮงงามพี่น้อง ทั้งเทิงเป็นดอกสีม่วง ดอกไม้สีม่วงเนาะจ้ะ เบิ่งข้างล่างพี่น้อง หญ้าสีเขียวดอกไม้สีขาวข้างล่าง ดอกไม้ธรรมชาติเด้อจ้ะเนี่ย แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าปลูกจ้ะ หมายถึงว่าข้างล่างเนาะจ้ะ เนี่ยจังข้างล่างเสีย เป็นดอกไม้ธรรมชาติจ้ะ เกิดเอง งามแฮง เบิ่งจ้ะพี่น้อง ออนซอน ออนซอนความงาม เบิ่งจ้ะ ทางนี้เขาเจ้าบ่ทันตัดออกนะจ๊ะ เต็มเลย สีขาว สีม่วงอ่อนนะจ๊ะ เนี่ยดอกอันนี้สีม่วงอ่อน บ่แม่นสีขาวจ้ะพี่น้อง ยายโดนัทเว้าผิด สีม่วงอ่อนๆ อ่อนแฮง อ่อนจนสิออกขาว สีเหลืองๆ นี่เป็นดอกอันนั้น ดอกฟันสิงโตเด้อจ้ะ เป็นยาเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นยาอันนั้น ยาสมุนไพร ระหว่างทางย่างกลับบ้านเก็บวิวสวยๆ มาฝาก FC นำ วิวดอกไม้ข้างทางเด้อจ้ะพี่น้อง งามแฮง บ่อยากเห็นผู้เดียว คลิปนี้มีหยังหลายเด้อจ้ะ FC เอาบรรยากาศสวยๆงามๆข้างทางมาฝากพี่ฝากน้องฝาก FC ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ ดอกไม้ป่าพี่น้อง เก็บบรรยากาศข้างทางมาฝาก FC ทุกคน ระหว่างย่างกลับบ้านเนาะจ้ะ ระหว่างทางย่างกลับบ้าน ก็สิย่างช้าๆจักหน่อย ต่างเอาวิตามินจากแสงแดดเนาะจ้ะ เสียงอีหยังเนาะ โอ้ เจ้าตัดหญ้า แดดออกฝนรินมาใส่แน่ แล้วก็แดดออกอีกใบไม้ขึ้นไวค่ะ อาทิตย์เดียว2 อาทิตย์นี่วึบขึ้น แบบนี้เลยพี่น้อง เขียวเต็มไปหมดเลย ดอกอันนี้สวยงามพี่น้อง สีขาว ข้างบ้านก็มี ข้างบ้านยายโดนัทเป็นสีม่วง อันนี้สีขาวข้างทาง มาคลิปยายโดนัทก็คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เอ้ยเบิ่งสิพาเขามาเบิ่ง กำลังงามเลยเบิ่งพี่น้อง เก็บ พอดีแหละเอาไปลวกกินกับ ชะอมจ้ะ มีแต่ยอดงามๆ พอดีเลยว่าสิป่น เฮ็ดป่นเห็ดเผาะกิน สิเอาชะอมไปกินกับ เอ้ย ชะอมผะวะ สะเดา เว้าผิดพี่น้อง <laughs> ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะ เว้าผิด เว้าผิด สะเดาจ้ะ สะเดา บ่แม่นชะอม โอ้ย เบิ่งจ้ะ งามคัก เว้าผิด เว้าผิด ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ให้เอาต้นน้อยๆ นี่อีก นี่ยอดงามๆ เลย กำลังกินเลยเนี่ย อ่อนๆ เลย อื้อ ยอดเนี่ย งามแฮง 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 นี่ก็งามพี่น้องเบิ่ง เอ้ย โพดโพ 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 แต่ว่าก็สิเอาบ่หลาย มันจะกินบ่หมดดอก นี่จ้ะ ส่ำนี่ก็พอ มันขม <laughs> สะเดาจ้ะ สะเดา เบิ่งดอกไม้ สวยงาม สะเดา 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 ชะอมเหรอว่าซั่น <laughs> เว้าอยู่ตั้งโดนยังชะอม ชะอมอยู่ เว้าผิด เว้าผิด สะเดาจ้ะ สะเดาฝรั่ง กำลังงามๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวสิไปลวกกินกับป่นเห็ดเผาะ มีเห็ดเผาะอยู่อันกระป๋องหนึ่ง ซื้อเห็ดเผาะมากระป๋องหนึ่ง อาลู โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็ฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า